กลับเข้าสู่ช่วงที่ สาม ครับของ Destination of Speed ช่วงนี้เนี่ยชื่อช่วงชื่อเดียวกับรายการเลยนะครับ
ค่ะ
ครับ
จุดหมายปลายทางของโลกความเร็ววันนี้ น้องมีนจะพาไปในห้องหนึ่งสถานที่หนึ่งในสนามแข่งรถ ซึ่งปกติแล้วเห็นน้องมีนบอกว่าห้ามเข้า
เขาไม่ให้คนอื่นเข้าเลย พี่ปั๊มเนี่ยครั้งหนึ่งนะคะ เคยที่จะเข้าไปห้องนี้
เคยเคยเคยเปิดเพียงเข้าไป
จริงๆเดี๋ยวขออนุญาตแก้ไข
ค่ะ
เขาให้เฉพาะคนที่ทำงานเข้าไม่ใช่ไม่ให้คนอื่นเข้า
อ๋อเออถ้าห้าม
ใช่ก็
เดี๋ยวจะหาว่าให้มีนเข้าไปคน
เข้าก็ไม่มีใครเข้าไปเลย
อ๋อไม่ไม่ไม่ก็
เดียวเขา
อ๋อ
คือคน
ให้คนที่ทำงานมีสิทธิ์เข้า
ใช่ใช่
คนที่มีหน้าที่เท่านั้นที่จะเข้าไปห้องนั้น
เวลาแข่งเนี่ยต้องมีบัตร
อ่า
อืมเพราะฉะนั้นพี่ปั๊มเคยเข้าไป
เคยเข้าไปทีนึงเคยเปิดเข้าไปอู้จอทีวีเพียบเลย
จะไปดูหนังกันเลย
จะไปโอ้พี่ครับเดี๋ยวขอนั่งดูชัดดีฮะคือชัดดีเห็นทุกโค้ง
ชัดดี ครับ
โดนไล่ตะเพิดออกมาครับเออน้องครับเชิญด้านนอกเลยฮะ
เขาไม่ตะเพิดเขาเชิญออก
เชิญออก
เขาเชิญออก ต้องบอกนะคะว่าห้องนี้เขาไม่ได้มีให้ชมแค่การแข่งขันเท่านั้นแต่เป็นห้องที่ควบคุมแทบจะทุกอย่างเลยในสนามทีเดียวนะคะ
เออ ครับ อืม
จะเป็นยังไงขอบอกว่างานนี้
ครับ
วี ไอ พี จริงๆอ่ะคุณผู้ชม ไปชมกันใน Destination of Speed ค่ะ
ห้องนี้เรียกว่า
Race Control ค่ะ คุณผู้ชมค่ะ มินพาคุณผู้ชมมาอยู่กันที่สนามช้าง International Circuit ที่บุรีรัมย์นี่แหละค่ะ ที่นี่เนี่ยนะคะ คุณผู้ชมเป็นสนามแข่งรถที่ได้มาตรฐานระดับโลกที่เดียวในประเทศไทยเลยทีเดียวค่ะ ซึ่งวันนี้นะคะมินจะพาคุณผู้ชมไปชมหนึ่งห้องลับ ของที่นี่ ปกติเนี่ยไม่ได้มีคนอื่นเข้าไปกันได้ง่ายๆนะคะ แต่ วี ไอ พี แบบนี้พาเข้าไปแน่นอนค่ะ ไปค่ะ ค่ะ ตอนนี้นะคะมินอยู่กับคุณไตรสิริชาญวิทยารมณ์ค่ะ ผู้อำนวยการสนามช้าง International Circuit ค่ะ สวัสดีค่ะ ค่ะ ต้องถามก่อนว่าความพิเศษของสนามช้าง International Circuit เนี่ยมีอะไรบ้าง มันมีหลายจุดมากแหละมินรู้ แต่ว่าขอแบบภาพรวมอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ก็ความพิเศษสำหรับเรานะฮะอย่างที่ทราบว่านี่ก็เป็นสนามแรกและสนามเดียวในเมืองไทยที่ได้รับมาตรฐานระดับโลกนะครับทั้ง เอฟ ไอ เอ Grade วัน ซึ่งแข่งได้ถึง Formula วัน
ค่ะ
นะฮะ เอฟ ไอ เอ็ม Grade A แข่งได้ถึง MotoGP แต่ทีนี้เนี่ยถ้าเทียบกับสนามอื่นๆในโลกถามว่าเรามีอะไรพิเศษก็คือคงเป็นเรื่องของ stand นะฮะที่มองเห็นได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ของของการแข่งขัน
อืม
ทีเนี้ยเป็นเป็นจุดแข็งที่ เราพยายามจะ present ตลอดว่าการการมาดูแข่งที่สนามช้าง International Circuit เนี่ยสนุกกว่าดูอยู่ที่บ้าน
ค่ะ
นะฮะคือสนามอื่นๆในโลกเนี่ยมันก็อาจจะมีสนามไหนที่ไปแล้วเนี่ยเรามองไม่ได้เห็นทั้งหมดก็ต้องเปลี่ยนมุมไปแต่ที่เนี่ยมาแล้วคุณจะได้สัมผัสกับความสนุกแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ จริงๆทุกโค้งทุกโค้งฮะแล้วก็โค้งเราเนี่ยก็เป็นลักษณะค่อนข้างจะเป็นโค้งสมัยใหม่
เห็นครบทุกโค้ง ค่ะ
นะครับก็มีทั้งความเร็วสูง
อืม
แล้วก็ส่วนที่สองที่เป็นเรื่องของเทคนิคแล้วก็เปลี่ยน line racing ได้ค่อนข้างเยอะนะฮะขับแล้วไม่น่าเบื่อนักแข่งที่มาที่นี่ก็จะบอกว่าสนามนี้ขับสนุกนะครับแล้วก็ท้าทาย
นั่นคือเรื่องของสนามแล้วนะคะ คราวนี้อีกเรื่องหนึ่งนี่ตอนนี้นะคะมีกับคุณโน้ตเนี่ยอยู่ในห้องที่ปกติไม่ได้เปิดให้ใครเข้ามา ห้องนี้คือห้อง Race Control มีความพิเศษยังไงบ้างคะ
คือคือห้องนี้ต้องบอกว่าอย่างอย่างที่ทราบปกติเนี่ยมันจะต้องเป็นพื้นที่ที่หวงห้ามมากนะฮะเป็นห้องที่เอาไว้ควบคุมเกมการแข่งขันทั้งหมด
ค่ะ
ที่เห็นอยู่ข้างหลังเนี่ยก็จะเป็นกรรมการที่ควบคุมการแข่งขัน
ค่ะ
และที่เห็นอยู่ด้านหลังผมก็จะเป็นจอจอตรงนี้เนี่ยจะมองเห็นได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ในสนามพื้นที่ หนึ่งพันสองร้อย กว่าไร่
ค่ะ
นะฮะคือการแข่งขันเนี่ย พื้นที่พันกว่าไร่เนี่ยมันต้องมีการสื่อสารกันระหว่างกรรมการภาคสนามหรือที่เราเรียกว่า marshal กับคนที่สั่งงานมา
ค่ะ
ไม่อย่างนั้นเนี่ย พอเวลาเกิดอุบัติเหตุเนี่ยต่างคนต่างเข้าไปช่วยนะฮะมันก็จะไม่สัมพันธ์กันคือเขาต้องรายงานกลับมาที่นี่ก่อนแล้วที่นี่จะสั่งการลงไปอีกทีนะครับทีนี้ถามว่ามัน พิเศษยังไงคงต้องบอกว่าไฮไลท์เลยอาจจะเป็นเรื่องของมูลค่าอุปกรณ์
ค่ะ
นะครับห้องนี้เนี่ยเกือบเกือบห้าร้อย ห้าร้อยล้านไม่ใช่บาท
เออ
ห้าร้อยล้านนะฮะห้าร้อยล้านคือคือถามว่าทำไมถึงแพงนะครับมันมีกล้องสามสิบกว่าตัวที่เป็นคุณภาพสูงมาก
เลยละค่ะ อืม
อ่ามันไม่มี delay เลย ปกติเนี่ยระยะทาง
คือเป็นไลฟ์เลย
มันเหมือนกล้องไลฟ์เลยไม่มี
ค่ะ
delay เลยภาพที่เห็นเนี่ยมันต้องไลฟ์ตลอดเพราะว่า action ที่เกิดขึ้นเนี่ยต้องสั่งการได้ทันทีนะฮะแล้วมันก็ record ในตัวเองได้สามวันกล้องทุกตัวเนี่ยหมุนรอบตัวเองได้สามร้อยหกสิบองศา
อือฮึ
แล้วก็ซูมได้หลักการคือสมมุติว่ามีอุบัติเหตุที่ไกลๆเนี่ย
ค่ะ
นะครับกรรมการที่ควบคุมกล้องเนี่ยเขาต้องซูมเข้าไปดูว่ารถเสียหายอย่างไร
อืม
มีไฟลุกไหม้หรือเปล่า
อืม
นักแข่งหมดสติหรือเปล่าเพื่อจะสั่งสั่งเกมนะฮะแล้วก็สั่งการช่วยเหลือได้ถูกต้อง
อันนี้ก็คือเป็นเป็นจุดที่สั่งการ
นะครับ ใช่
ทุกเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในสนามถูกไหมคะ
ใช่ครับ
คราวนี้เรื่องของความปลอดภัยอย่างที่บอกไปว่าจุดเริ่มต้นมาจากตรงนี้แล้วก็จะมี medical team ออกไปอย่างรวดเร็ว คราวนี้มีมีมีเอ่อเรื่องของขั้นตอนไหมคะ หรือว่าระเบียบว่ามันจะต้องกี่นาทีกี่วินาทีที่จะเข้าไปถึงสนามได้
หลักการคือเร็วที่สุด
อืม
นะครับเร็วที่สุดยิ่งเร็วยิ่งดีถ้าเจ้าหน้าที่นี้เขาสั่งว่าภายในเสี้ยววิได้เขาคงสั่งไปแล้วแต่มันก็แล้วแต่จุดด้วยว่าเกมณขณะนั้นเนี่ยรถพยาบาลสามารถออกไปได้เลยหรือเปล่านะฮะหรือต้องสั่งหยุดเกมโดยทันทีมันก็จะมีรูปแบบการสั่งงานที่แตกต่างกันไปคือการตัดสินใจเนี่ยต้องอาศัยประสบการณ์ของคนที่ผ่านเกมมอเตอร์สปอร์ตมาค่อนข้างสูงก็คือคนที่นั่งทำงานอยู่ในห้องนี้นะครับ
อืม คราวนี้ได้ข่าวมาว่ามีการแบบว่าปรับกันด้วย สมมติว่าผิดกฎจากห้องนี้เช่นเดียวกันเป็นยังไงคะ
ก็ถ้าเกิดอย่างเช่นนักแข่งทำผิดกฎบางอย่างที่รายการตั้งไว้
ค่ะ
นะฮะก็จะถูกปรับเป็นตังค์นะฮะหรือว่าอาจจะถูกปรับเป็นเรื่องเวลาก็มีมีสองรูปแบบก็จะถูกปรับด้วย Race Director นะครับเขาก็จะเขียน report แล้วก็ส่งไปนักแข่งก็ต้องมาชำระที่นี่หรือถ้าเกิดเป็นระหว่างเกมมันมีเรื่องการการปรับเวลาก็จะมีการแจ้งกรรมการให้บังคับใช้ในขณะที่แข่งอยู่เลย ครับ
ก็จากห้องนี้นะคะก็จะเห็นชัดเจนมีการ replay ภาพให้เห็นกันได้เลยนะคะบริเวณห้องนี้นะคะเอาละค่ะถือว่าตอนนี้กีฬามอเตอร์สปอร์ตได้รับความนิยมมากทั้งในไทยแล้วจากไทยเองก็จะโตไปในระดับโลกด้วยนะคะรู้สึกยังไงบ้างที่ถือว่าสนามช้าง International Circuit เนี่ยเป็นส่วนหนึ่งเลยทีเดียวที่ทำให้ก้าวกระโดดได้มากขนาดนั้น
ก็แน่นอนรู้สึกรู้สึกดีนะครับ คือบ้านเราเนี่ยผมว่ารถแข่งเราเยอะมากๆอยู่แล้ว เพียงแต่ว่าเรามามันก็มีเวทีให้เขาได้ได้เล่นได้ปลดปล่อยได้ ปล่อยพลังได้มากขึ้นนะครับ มันก็ก็คงเป็นเรื่องดี แล้วก็อยากเห็นพัฒนาการที่โตขึ้นไปเรื่อยๆ อยากเห็นนักแข่งที่มีความเป็นมืออาชีพขึ้น เข้าใจเกมการแข่งขันมากขึ้น แล้วก็อยากเห็นเด็กไทยขึ้นไปสู่ระดับที่สูงกว่านี้เรื่อยๆ แล้วก็จริงๆ เราเองเนี่ยก็พยายาม อยากให้สนามแข่งที่นี่เนี่ยไม่ใช่สำหรับคนที่ต้องแข่งรถอย่างเดียว บางคนบอกว่าเฮ้ย ฉันอยากแค่จะมาขับในสนามสักครั้งในชีวิตนะฮะหรือว่ามาเรียนรู้ว่าการขับที่ถูกต้องเนี่ยการใช้รถบนถนนเนี่ยเป็นยังไง ก็พยายามทำเรื่องนี้มากขึ้นนะครับ เป็นเรื่อง safety ด้วยอะไรเหล่านี้ด้วยนะครับ
อยากให้ฝากถึงแฟนๆมอเตอร์สปอร์ตสักนิดนึงค่ะ
ก็สำหรับแฟนๆมอเตอร์สปอร์ตนะครับก็ผมผมเชื่อว่าคนที่รักในเกมมอเตอร์สปอร์ตทุกคนคงรู้จักสนามช้าง International Circuit แล้ว แต่ว่าบางคนเชื่อว่าก็เคยได้ยินแต่ยังไม่มีโอกาสได้มานะฮะก็อยากจะลองเชิญมาชมสนามดูนะครับ race ใน หนึ่ง ปีเนี่ยเรามี race inter ดีๆ มากมายที่เมื่อก่อนเนี่ย เราต้องเสียตังค์บินไปต่างประเทศเพื่อไปดูนะฮะวันนี้ก็ยกมาอยู่เมืองไทย race ดังๆเนี่ยมาอยู่ที่เมืองไทยหมดแล้วนะครับอย่าเสียโอกาสนี้รีบมาดู race แล้วก็คุณจะติดใจวันหนึ่งอาจจะตัดสินใจเป็นนักแข่งเองก็ได้นะครับ
ค่ะขอบคุณมากนะคะคุณโอ๊ตค่ะคุณโอ๊ตตนัยสิริชาญวิทยารมณ์ค่ะมีอีกเรื่องหนึ่งที่มินอยากรู้นั่นก็คือเรื่องธงในสนามนั่นเองนะคะเดี๋ยวเราไปหาคำตอบเรื่องนั้นกันค่ะ คุณผู้ชมค่ะอย่างที่บอกกันไปค่ะว่ามินจะพาไปหาคำตอบในเรื่องของธงกันนะคะแต่ว่ามินเองเนี่ยตอบไม่ได้ต้องไปถามคนนี้ค่ะพี่ยศค่ะสวัสดีค่ะพี่ยศพี่ยศเป็น Motorsport Manager ของที่นี่นะคะมินมีความสงสัยมากเรื่องธงค่ะว่าธงแต่ละสีเนี่ยมีความหมายยังไงบ้าง
ได้ครับก็เบื้องต้นสำหรับธงก็คือเพื่อการสื่อสาร
ค่ะ
กับนักแข่งนะครับที่อยู่ใน
ค่ะ
track ก็อย่างแรกเลยนะครับ อันนี้ธงเขียว นะครับทุกครั้งที่นักแข่งลงสู่ track นะครับก็คือจะเป็นการแจ้งสัญญาณว่า
ค่ะ
track เคลียร์พร้อมใช้ในการวิ่งนะครับ ทุกจุดพร้อมนะครับ ให้นักแข่งในการทำการซ้อมหรือแข่งนะครับ ธงเหลืองจะมี สอง รูปแบบนะครับ มีลักษณะธงเหลืองเดี่ยวและธงเหลืองคู่ ใช้ในกรณีที่ว่า มีอุบัติเหตุนะครับ
ค่ะ
ถ้าธงเหลืองเดี่ยวคืออุบัติเหตุเบาหรือนอกเส้นทางแข่งนอกลายทางวิ่งนะครับ
ค่ะ
ส่วนถ้ากรณีอยู่ในเส้นทางวิ่งนะครับ ก็จะเป็นธงเหลืองคู่นะครับ เพื่อให้นักแข่งที่มาข้างหลัง
ค่ะ
รับทราบว่าข้างหน้ามีอุบัติเหตุหนักนะครับ อันนี้
ธงเหลืองแถบแดง
ธงเหลืองแถบแดงนะครับ เป็นลักษณะก็คือพื้นผิว track นะครับ บางจุดมีความลื่น มีชิ้นส่วนอะไหล่ของตัวรถตกหล่นอยู่นะครับ ก็ให้นักแข่งระมัดระวังนะครับ หรือชะลอความเร็ว
สีฟ้า อ่า
สีฟ้านี้ก็จะเป็นในลักษณะคือรถที่วิ่งอยู่แล้วไม่ได้ใช้ความเร็วปกติ
ค่ะ
นะครับเขาวิ่งอยู่ในเส้นทางแล้วข้างหลังมีรถเร็วมาจะใช้เป็นการแจ้งเตือนให้เขาหลบ
โอ้ ค่ะ
นะครับเพื่อไม่ให้กีดขวางสำหรับคนที่ใช้ความเร็วปกติอยู่เกี่ยวกับเรื่องมารยาทการขับแข่ง
ค่ะ
นะครับใครที่เอาเปรียบเพื่อนที่แข่งอยู่นะครับทำหลายครั้งเราก็จะเตือนด้วยธงนี้พร้อมหมายเลขรถแข่ง
ค่ะ ค่ะ
นะครับเตือนครั้งที่หนึ่งครั้งที่สองครั้งที่สามแล้วยังทำอยู่นะครับเป็นธงที่นักแข่งไม่อยากได้ธงดำนะครับธงดำก็คือเป็นให้นักแข่งหมายเลขนั้นออกจากการแข่งขัน
พร้อมชูพร้อมกับหมายเลข
ชูพร้อมกับหมายเลขที่ถูกเมื่อกี้ถูกเตือนมาแล้วสามครั้งยังทำอีกโดนอันนี้นะครับ
อืม อันนี้ทุกคนต้องการมากที่สุด
ต้องการมากต้องการผ่านนะครับเป็นธงหมากรุกหรือ checker flag นะครับเป็นธงที่
ค่ะ
สิ้นสุดการแข่งขัน
ค่ะ
นะครับตีว่าธงเส้นชัยนะภาษาไทยเรียกกันว่าอย่างนั้นนะครับก็เป็นที่นักแข่งทุกคนต้องการนะครับสำหรับผ่านธงหมากรุกในการแข่งขัน
ค่ะ นั่นก็คือสีธงต่างๆนะคะความหมายของธงต่างๆด้วยคราวนี้ค่ะการสั่งการในการชูธงในแต่ละ station เนี่ยที่มันต้องมีเหมือนกันทุกอันเลยเนี่ย
ครับ
มาจาก Race Control ที่เราไปชมกัน
มาจาก race control ทั้งหมดนะครับเป็นการสั่งการภาพรวมนะครับว่าให้เอ่อเกิดต้องสั่งธงมาสีอะไรแต่ยกเว้นธงสีเหลืองเนื่องจากเกี่ยวข้องกับอุบัติเหตุนะครับอันนั้นอยู่ในดุลพินิจของกรรมการที่เรียกว่า
ค่ะ
marshal อยู่ตรงจุด
ค่ะ
นะครับในกรณีเกิดอุบัติเหตุต้องรีบยื่นทันทีเพื่อให้นักแข่งที่ตามมาปลอดภัยนะครับจะเป็นลักษณะแบบนั้นครับ
นะคะทราบความหมายของทุกธงแล้วค่ะคุณผู้ชมค่ะวันนี้ต้องขอขอบคุณนะคะพี่ยศค่ะ
ได้ครับ
Motorsport Manager นะคะที่มาให้คำตอบกับเราเป็นยังไงคะนาเบสพี่ปั๊มบอกแล้วว่างานเนี้ย วี ไอ พี จริงๆ
โอ้โหอะไรมันจะซูมแบบ เอช ดี อะไรขนาดนั้น
โอ้โห
นะฮะกล้องมีทุกธงทุกจุดเลย
เห็นได้ทุกจุด
ใช่แล้วค่ะเห็นไหมคะมีทุกคนที่มีหน้าที่อยู่ในห้องนั้นเลย
อ๋อ ครับ
Race Control ไม่ว่าจะเป็นหมอไม่ว่าจะเป็นเอ่อเขาเรียกว่าผู้ control ทุกอย่าง
ควบคุมดูแลกรรมการ Race
ความปลอดภัย
อ๋อ
Direction
แบบโอ้โห
ทั้งหมด
รวมกันอยู่ในห้องนี้เลย
แล้วรู้มูลค่าไหม
เท่าไหร่น้องมีน
คุณตนายสิริเกริ่นมาบอกว่าห้องนั้นเนี่ยห้าร้อยล้านบาท
เบาๆโอ้อย่าไปบอกใครนะครับว่าห้าร้อยล้านบาท
โอ้โหอันนี้ไม่มีใครรู้เลยนะเนี่ย
คือ คือในห้องเนี้ยที่ที่ที่น้องมีนพาไปดูเนี่
เบา
ค่ะ
ย
ๆครับ
มันคือห้องที่เราเห็นจอแต่หลังจอออกไปจะมีอีกห้องหนึ่ง
อืม
ใช่ค่ะ
ที่เป็นเซิร์ฟเวอร์ทั้งหมดเลย
อ๋อ อ๋
ใช
อันนั้นแหละ
่นะคะ
อ
คือแบงค์เต็มห้อง
อันนั้นอะ นั่นอันนั้นนะคะคือมูลค่ามหาศาลเลยทีเดียวเขาบอกว่ามีทีมงานจากประเทศเยอรมนีเนี่ย
ครับ
ครับ
มาเป็นคนเดินสายมาวางระบบทั้งหมดให้
ต้องมาวาง
โอ้โหนะฮะวันนี้ข้อมูลความรู้เต็มๆรวมถึงเรื่องราวของธงด้วยใช่ไหมแหมเห็นไปโบกธงด้วย
เลย ใช่ค่ะ อ๋อแน่นอนแน่นอน
โอ้ไปโบกธง checker flag
แล้วเขาบอกว่าตอนที่โบกธงเนี่ยนะคะไม่มีใครเขาแข่งแล้วนะคะคุณผู้ชม
ก็ถึงว่า
ไม่ต้องตกใจว่ามีเนี่ย
ปล่อยให้ขึ้นไปได้ยังไง
ไม่ต้องตกใจว่ามีเนี่ยไปโบกธงแล้วเขาแบบว่าทำให้นักแข่งแบบว่าเสียสมาธิไม่ทราบว่าถูกต้องหรือเปล่า
ถ้ามีการแข่งขัน ไม่มีใครผ่าน checker flag
เพราะ
เออ
มีแต่คนจอดดูฮัลโหล
ว่า เอ
เออ
อไปทำผู้เสียสมาธิอ่ะนะครับนี่ก็คือเรื่องราวของ Destination of Speed นะครับช่วงที่น้องมีนพาไปที่สนามช้างกับ Race Control นะครับก็ได้ความรู้กันเต็มๆเลยในช่วงนี้ครับช่วงนี้เราจะพักกันอีกสักครั้งหนึ่งครับกลับมาช่วงสุดท้ายมาอัปเดตข่าวสารในวงการมอเตอร์สปอร์ตกันครับช่วงนี้พักกันสักครู่เดียวครับ
ค่ะ
ครับ